นางเห่นก่อนทุกคนเลยนี่นี่ประเทศไทยนี่เน,ะเน,นาะเพื่อนสีเอาถุงมาวางเป็นจุดๆให้นคนใส่ถิมขี้เหยเื่อนาอทุกคนเนาะสมมนเหตุขักเนาะประเทศไทยเนาะแต่คอยก็เห็นนะคนที่ย่างนี่เขาก็ถิมเองเขาได้นี่น้องคนไทยเพิ่นได้ปลูกพังจิตใต้สำนึกไวเนะทุกคนเนาะ,นเ,นะเห็นขี้ยงขี้เหยื่อนี่เพื่อนก็ฉีดถิมเองเพื่อนดอก โอ้หลอดไฟนี่เนะทุกคนกลางคืนนี่เขาจะเปิดไฟงามเทไรนี่กลางคืนเขาจะเปิดไฟงามนะแถวนี่เป็นตลาดไม่ได้นะี่ทุกคนอ๋อพุทบาทเพิ่นเน,ะนาะสำหรับพุดบาทบ่อนมึงมีคนอยู่กันยังสะอาดน,น,นะทุกคนนี่ทุกคนโซนนี่ตออไปยางเหล่นนี่มวนเทไรโซนตะตุจักนี่ก็อกระแตเข้ามันลายนี่ เมตะออนซอนทุกคนเลยคักได้อยู่ไทยเนาะเขาเจ้าบบก,กินเนาะเขาเจ้าบุก,กินมันเลยหลายนะพายุบ้านคอยนี่ดับมดทุกคนเลยฝุ่นนี่กระห้องกระแตนี่ฮอดชิบุให้เบิ้งแล้วเขายิงกินเมื่อแล้วอยู่บ้านคอยนะ พี่ว่าอะไรเนาะทุกคนตามธรรมชาติอ๋อเด้นี่ทุกคนนี่เบิง่บง,บง,บง,บงนเนเนี่พระเจ้าสิเกลือมันได้นี่เอาอันนั้นมาหายมันนี่เห็นบ่าทุกคนนี่ยังคะเลกยังนี่ก็ได้หรือก็แตนี่ได้นคือขบวนเลยโอ้มันมากินเข่าอยู่นี่ ว่าไอ้เขาเชียวยังมาว่างไว้ให้มันกินนะนี่บรรยากาศประเทศไทยตอนเช้าๆนะอุเทพกอากาศดีอยู่ไรทุกคนเลยวทุกคนนี่คือต้นอย่างนี่ต้นอยังเนาะใบในนอ้อยอย่คือต้นอยู่ประเทศจีนอยังเนาะแม่เห็นมอนี่ใบในน้อยนี่คือต้นยังนี่ ต้นไปน้อยเห็นมหมทุกคนนี่ประเทศไทยนี่ข้าราชการห้ามจอดรถดหรือขับขี่รถยนต์รถจัก,กรยานยนต์ถนนทางเท้าเนะประเทศไทยนี่ข้าราชการห้ามห้ามขึ้น หามเอาหลดข้นทั้งเท่าเนาะทุกคนเนะาะเพราะฝ่าพื้นปลาผาพันบาทพอได้นี่มีกฎระเบียบเคียงขัดเนาะมันกระชีทรให้คนญาตหน่อหนึงน่งเนาะทุกคนถึงอาจจะมีคนคับเด่อนนิดหน่อยแต่ว่าถ้าประจำเป็นนั่นลิเขาบ,บอกบอก้าเอาขึ้นเนาะอ๋อเราไหนเขาเหตุขาดได้ทุกคนได้เนี่ย ขนาดทางคนเดินนี่เขาจิกกัน้นคักขนาดเนะาะเขาจิกกัน้นแต่ว,ว่าบไห่รถโบหายยังขึ้นมาเนาะถนนกำแพงเพชรแม่มดนี่ทุกคนโอ้ยโอ้นี่ยังนี่ทุกคนนี่อันนี้คือยังนี่ฮะตู้สำหรับ เก็บอุปกรณ์เกี่ยว,ก,ว,ก,ยวกับกล้องมาหนิอ๋อประเทศไทยนี่เพิ่นติดกล้องนี่ทุกมุมเลยเนาะทุกคนเนาะเฉพาะตำรวจเพิ่นจึงตามคนขี่หลักคนขโมยได้ไว้เนาะทุกคนเหมืนนีนี่น,น,นี่หลบไฟฟ้าแรงอยู่บึ้ดบึดบึดบ้ดบึดหลือเนาะหลบไฟฟ้าแรงงามขนาดเนาะ วิวกรุงเทพตอนเช้ากับถนนล่วงนะทุกคนได้รหลดกูบริติไปนได้นี่บางคนบอกว่าถนนตรงถนนติดรหลดติดโมเมนต์ได้มันก็เป็นบางขันบางข้าวคือการเนาะนี่โอ้เห็นบอกขนาดเอามาว่างไห้ก็ยังมีคนมาถิ่มม,มีคนมากวาดเนาะพนักง,งานเขาเจ้าสิกวาดเนาะทุกคนเนาะเสดไทยเขาสะอาดเด้อมนเมองหน ทางสะพานลอยนะครับลาวสตอรี่อย่างดีเลยทุกคนเป็นไงเนี่ยโอ้ย,อยนี่ต้นนี่มันคือต้นอย่างทุกคน ต้นใบใน,น้อยๆนี่งามเลยนี่เนาะทุกคนนี่นี่คือวิวตลาดเดอ้อนี่นี่ตลาดโซนจตุจักรนี่ทุกคนตลาดคล้ายชัดคล้ายเครื่องนุง่งค้ายยังบุรพรพอนก็เลยเขาไปยามเมือแล้วละ่ะนี่บุรพรอนจะท้าว่าพอนาฬิกานี่พิ้นร่างขึ้นมาหน้าระเบ้อทุกคนนี่เขาร่างขึ้นมาเพ่อยังทุกคนนี่ ้อนาฬิกาอนาฬิกานี่ก็เห็นสองหออะไรในสวนก็นมีบอกในในสวนอีกแบบหนึ่งแต่นี่น่าจะฉางหน้าแล้วนี่้อรนาฬิกานี่ฮอนาฬิกานี่โอ้รถไฟแร์โอ้ประเทศเห็นไหมรถไฟแรสชนกันงามขนาดตุกคน โอ้งามงามงามมันเบ่งบอกถึงความเจริญเนาะมีรถไฟฟงไว้ฟแลนในตัวเมืองเนาะตรงเนี่ถนนน,น,น,นนี่รนนสีเรียนผมได้หลดกับบริติตได้ทุกคนได้ตอนเช้านะโมร,ริติตปไานายดอกอ่าตัวนี่บัฟฟอนมากแข้งอะไรทุกคนเลยนี่ เบิงแน่นี่สะพานบ้านเขาแล้วเนาะย่างเป็นชาวคน30คนยังได้เป็นเหตุคากขนาดพูอ้อทุกคนเมืองนี่อยู่ใน,นย่างนี่ชุดราชการบ้านานี่เขาเรียกยังไงนะเขาปลูกต้นหนอกตน้นไม้งาเมาลิบ้าเมองไหนเนาะทางรถไฟฟ้าเฉพาะหนทางนี่กัน น้อยแมตรนี่ยกับต้นทุนไปเท่าไรแล้วทุกคนเออประเทศหมดจเจริญมุมทางสิี่ยงได้ดอกใบนีน่ะเฉพาะทางรถไฟฟ้าเนี่กันอา้ก็ขาดเปนแพงก็อดลดรถไฟฟ้าที่แลนไปแลนมาอีกเนหนึ่งนี่เขาบ่าประเทศที่เขาเจริญแล้วเนาะ นี่ทุกคนพันสะพานลอยเขาเหตุทางลงสองทางขักได้นน่เ็นบอกเพื่อให้คนเดินทางสะดวกสบายเนะาะแล้วก็มีฝั่งนี้อีกนน่เห็ุลงควรสวนเลยทุกคนเนาะหนเขาเหตุขักขนาดนน่โอ้ให้ประชาชนเดินทางสะดวกสบายเนาะประเทศไทยเขาเหตุขักเนาะ อ่ารถเมียมึงนี่ทุกคนคันนี่นะมีไพ่เริ่มแมเป็ปเมเป็ปเมเป็ปไหนผูกไพ่รถเมียอ๋อนี่ทุกคนเนาะถ้ายจีใบไซมันต้องเบิ่งตามนี่เนาะขอพรท้ากระพู่ได้หนิมันมีบอกมั้ยเนี่ยเราจะเขียนรายละเอียดให้ประชาช้นมั้ยมันมีบอกว่าไปไซไปไซอยู่นี่ นี่ทุกคนสถานีรถไฟฟ้าประเทศไทยบัตรคอนใช้เบิร์นี่มันจะมีรถบอกว่าจักนาทีจักนาทีหอดเห็นบ่ะนี่เขาเห็ดขักแล้วนี่ขัดกับมีกล้องวงจรอีกแล้วมีจอบอกเยอะนี่มีกล้องวงจรนี่อะไรเห็ดตัวนี้ระะับจับรถที่สำคัญน,นีย่ยังมีตีชาร์จแบตให้อีกบบัรคอนเออไงเนี่ยตาตัวบัตรหายกเห็นนี่ ดูหน่มันมีทุกจุดเลยบลตักนี่ที่ซาดแบ,บ้มีก็วงจรน,นี่ซาดโทรศัพท์เอาทโทรศัพท์มาเสียบ่นก็ซาดได้เลยนี่โ้ผักผักอริทกเลยท่านสมัยอริประเทศไทยนะแล้วก็มีจอบอกว่าลดนี่สิมาจังนาทีซ้ายยังนี่ซ้ายสองหา้หาสามนี่ซ้ายสองหา้หาสามนี่สิมาฮมหอดประมาณ10นาที ใช้สองหาสามอยู่ใช้ามากประมาณสิบนาทีก็ทนผักกะลีประเทศไทยเขาเห็นเนาะโอ,อ้หนึ่งถึคนเลยผักกะลีป่ะนี่มีบองห้จอดรถด,ดี่เขาจะบอกได้ได้ี่ยพุชชิเลงนี่คือบองจอดรถเมฆนี่เอากั้นเขาเห็ดหละเอียดบัดเลย พักอะไรวะโอ้ยบพอนจะหาหลดกลับก่อนเน้ะทุกคนมันมีหลดกูว่เนาะบุะพอนคข้าวตะว่าข้าวตะคุยแล้วโหลดแรงกายบาทนี้โอ้ยตรงนี้ทางเขาประเทศไทยเขาเห็นนะ ทางเขาเนี่ยชะาบันนั่นเองต้นต้นไม้ก็แต้มทางเนี่ยเขาจะปลูกไปเรื่อยตลอดอันนี้คือตู้ยังชุคนพนี่ยตู้ไฟฟ้าความเร็วสูงหมดเลยตู้ยัยงเนี่ยสีเขียวๆนี่ ตัวนอกทุกคนนอกป้ายรถเมย์เขาเห็นงามมีมทัาร์มีกล้องวงจรปิดข้างในมีวงคนนน่งเลยสะอาดสบายเรพอนล่อรถก่อนเอดเย้ยทุกคนเน๊ยมาหน้